ปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังเป็นกระดูกคอเสื่อมปวดมากจนนอนไม่หลับขยับก็ปวดเงยก็ปวดก้มก็ปวดรักษาไม่หายสักทีถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้ สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันครับวันนี้หายคนเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ตึงคอมากก้มลำบากเงยยากทำท่าแต่ละท่าก็โคตรยากเลยวันนี้ครับอยากให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ดีครับคุณจะได้เข้าใจว่าเพราะอะไรครับทำไมคุณยิ่งรักษาแล้วทำไมคุณถึงไม่หายสักทีโอเคไหมเข้ามาแล้วขอหัวใจมารัวๆขอหัวใจมารัวแล้วก็ say hello say hi ทักทายกันมาขอหัวใจมารัวๆครับอ่ะมาดูกันฮะวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ทำไมหมอซันวันนี้แต่วันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่ามาเร็วเคมเร็วแล้วก็จะไปเร็วนะฮะเพราะว่าวันนี้คนไข้รอแล้วกำลังคนไข้กำลังจะมาแล้วนะฮะนะครับแต่วันนี้เนื่องจากว่าเมื่อวานฮะ มันมีปัญหา อ่ามันมีปัญหาครับคนไข้มีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังแล้วผมเจอเยอะมากอย่างเช่นเคสเมื่อวานมันมีเคสฝรั่งครับทุกคนฮะเคสฝรั่งเนี่ยมีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่เป็นมานานมากนะฮะเขารักษาอยู่ที่เยอรมันฮะเป็นคนเยอรมันนะครับแล้วปรากฏว่าเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกปิ้นนะฮะคนไข้ยืนยันครับไม่อยากผ่าตัดครับว่าคุณหมอว่าต้องผ่าตัดไฟเลยครับแล้วคนไข้ไม่ต้องการผ่าตัดก้มลำบากเงยยากแล้วรู้สึกว่าบิดคอไม่ได้บินรักษามาเมืองไทยตอนแรกไปหาโรงพยาบาลเอกชนก่อนครับคิดว่าเออคิดว่าน่าจะช่วยได้ปรากฏว่าก็ไปทำ shock wave ไปทำอัลตราซาวด์อาการก็มีดีขึ้นฮะ ภรรยาเป็นคนไทยครับบอกว่าถ้าไม่ดีขึ้นต้องมาเจอหมอซันแล้วก็เลยพารักษากันไปวันนี้ครับเขากลับบ้านอย่างมีความสุขแล้ว วันนี้ผมเลยมาชี้แจงแถลงไขในประเด็นสำคัญให้คุณเข้าใจว่าบางทีครับว่าทำไมคุณถึงไม่หาย คุณเป็นเพราะอะไรคุณรักษาผิดวิธีคุณรักษาผิดโรคคุณไม่เข้าใจโรคที่คุณเป็นหรือเปล่าโอเคไหมถ้าเขาแล้วขอหัวใจรัวๆฮะอ่าขอหัวใจมาดูครับเดี๋ยวนะผมขอเช็ค เช็คแสงเช็คเสียงเช็คสีหน่อยฮะอ่าเดี๋ยวนะฮะ ปึ๊บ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 
สรุป ยากี่โรคคุณไม่เข้า
อ่ามาเอาเข้าแล้วโอเคมาฮะ โอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อันนี้เข้าไหม อันนี้ เข้ามาแล้วขอหัวใจมารัวขอหัวใจมารัวๆแล้วบางครั้งครับอาการปวดคุณมันรบกวนคุณครับทำให้คุณครับมีปัญหาเรื่องการนอนคุณนอนไม่ได้ ถูกไหมคุณนอนไม่หลับ ถูกไหมคุณเอาใจไม่ได้แล้วคือว่าบางคนนะฮะอย่างล่าสุดเมื่อวานก็มีเจออยู่เคสหนึ่งฮะคนไข้ครับมีปัญหาอย่างนี้ฮะคุณลองฟังไปเรื่อยๆนะว่าอันนี้คือคุณหรือเปล่าคนไข้มีปัญหาว่านั่งอย่างนี้อ่ะได้ เมื่อไหร่ที่เล่นมือถือสักพักรู้สึกว่าขาแขนเริ่มตกเริ่มไม่มีแรง เวลานอนรู้สึกว่าต้องเอาหมอนหมอนนี่คือเปลี่ยนเป็นสิบใบเป็นร้อยใบก็ไม่ดีไม่ดีขึ้นแต่ว่ายางพารายี่ห้อไหนนะทำแล้วนะเปลี่ยนแล้วยี่ห้อคุณภาพดีเพิ่มความนิ่มเพิ่มความหมุนความมีการแบบไปซื้อแบบเขาเรียกอะไร customize นะเคยไหมฮะเนี่ยภรรยาผมก็เคย customize ปรากฏว่านอนแล้วปวดกว่าเดิมอาการไม่ดีขึ้นเออเพราะอะไร ถูกไหมแล้วบางคนแบบอยู่หน้าจอทำมือถือแล้วก็รู้สึกว่าแล้วมันอึดอัดล่าสุดครับเพิ่งเจอคนไข้ฮะเนี่ยเคสเดียวกันฮะบอกว่าถ้าสมมุติต้องบินไปต่างประเทศแล้วต้องนั่งรถเอ่อเขาเรียกรถเอ่อเครื่องบินถูกไหมแล้วก็ต้องแบบคอพิงอยู่คนไข้จะรู้สึกทรมานมากชั่วโมงนึงก็อยู่ไม่ได้แล้วแล้วเนี่ยบินไปญี่ปุ่นไม่ได้ลูกชวนจะไปเที่ยวก็ไปไม่ได้ เกิดอะไรฮะเสียใจดราม่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโอเคไหมเท่านั้นยังไม่พอฮะคุณไม่ได้ฮะได้ยามากินเสร็จไปไงคลินิกก็เหมือนกันก็ยังมีเอ่อตอนกินยาหมอซันเคยสั่งยากับหมอซันแล้วตอนนั้นกินกินยาที่อื่นแล้วไม่หายแล้วพอสั่งยาหมอซันไปอาการกินปรากฏว่ากินแล้วอาการดีขึ้น นะแต่สิ่งที่เกิดคือกลัวตับกลัวไตอีกถูกไหมพอกลัวตับกลัวไตเสร็จแล้วก็หยุด ยาแล้วไงอาการปวดกระโดดขึ้นแล้วก็แบบโอ้ทำยังไงดี อ่ะเห็นไหมเห็นไหมกายภาพไปทำแล้วก็ shock wave ไปแล้วนวดทำไมมันไม่ดีขึ้นเพราะอะไรวันนี้เรามาชี้แจงแถลงไขกันดีอ่า สวัสดีครับคุณนันพัฒน์ฮะสวัสดีฮะอ่าสวัสดีฮะ กล้ามเนื้อตึงทั้งตัวมียาไหมครับเออเป็นโรคอะไรครับคุณสุทัศน์ฮะต้องกลับมาก่อนว่าเป็นโรคอะไรฮะกล้ามเนื้อตึงนะถ้าเป็นกล้ามเนื้อจากเอ่อกลุ่มที่เป็นแบบเกลือแร่ยาอาจจะไม่ช่วยฮะต้องไปแก้ที่เกลือแร่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อจากกระบวนการอักเสบยาช่วยมีฮะอันนี้มี โอเคเนาะ อ่าเขาให้เวลาขอหัวใจมาดูดูฮะ วันนี้มาเร็วเค็มเร็วฮะ <laughs> มันวันนี้มันเข้าไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ทำไมนี่มันเข้าไม่ได้อ่าเพราะอะไรมันเข้าไม่ได้ ตึ๊ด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 ผมจะอยากอ่านคอมเมนต์นะทุกคนไม่ใช่อะไรฮะอยากอ่านคอมเมนต์ เออแต่คอมเมนต์มันไม่ขึ้น คอมเมนต์มันไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเหมือนกันอ่ะไม่เป็นไร โอเคงั้นใครมาฟังก็ถือว่าโชคดีฮะไม่เป็นไรฮะ ผมคิดว่าผมกำลังคุยกับคุณแล้วกัน คุณเป็นพันคนเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนที่มีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่ให้ตั้งใจฟังนะ อันแรกครับคุณต้องรักษาให้ถูกโรคก่อนครับ อ่าอ่าถ้าหมอนรองกระดูกจัดการได้ครับคุณสุทัศน์ครับไม่ยากครับหมอนรองกระดูกถ้าไม่ต้องการผ่าตัดฮะไปหาหมอซันได้จัดยาอาการดีขึ้นฮะ ตอบคำถามคุณสุทัศน์นะทางช่องนี้นะฮะช่องอ่าช่องดำนะฮะ คีย์คืออะไรฮะ คุณต้องรักษาให้ถูกโรคก่อน ไล่กลับมาเคสนี้เป็นหาเรื่องกับผู้หญิงเนาะที่ม่วนหมอซันเพิ่งเจอมีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่แล้วเป็นมากี่ปีฮะทุกคนฮะเป็นมาสิบปี ตอนแรกชะล่าใจฮะไปนวดฮะ อันนี้ระวังนะอันนี้ระวังนะข่าวเพิ่งออกได้ยินไหมฮะ อันตรายนวดยังไงแล้วเกิดภาวะเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกได้ โอเควันนี้ถ้าคุณชอบนวดฮะนวดนวดไปนวดเป็นอาหารเรื่องการปวดคอบ่าไหล่แล้วไปนวดคอฮะสิ่งที่เกิดขึ้นที่หมอบอกต้องอันตรายมากครับคุณได้ยินข่าวไหมฮะล่าสุดว่าคุณภรรยาไปนวดให้สามีแล้วไปนวดบริเวณของนี่ฮะ carotid artery คือเส้นเลือดที่เป็นสมองเป็นเส้นใหญ่มากฮะแล้วตรงนี้ฮะมันจะมีพวก plaque หรือพวกไขมันอุดตันแล้วมันไปเขี่ยแล้วปุ๊บเส้นเลือดอุดถ้าเส้นเลือดฉีกขาดก็อันตรายด้วย อันนี้ระมัดระวังมากๆนะฮะอย่าหาทำนะโอเคไหมถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อย เคสเนาะขอบคุณมากครับคุณ เอ เอส บอกว่าได้ความรู้ฮะเคลียร์เนาะสวัสดีคุณนันทพัฒน์นะสวัสดีอีกรอบหนึ่งฮะเคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นครับอันนี้ระวังมากๆอ่ะเคสนี้ก็ไปนวดมาปรากฏว่าไม่ดีขึ้นทำกายภาพมาไปอัลตราซาวด์นะครับก็เหมือนจะผ่อนคลายทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือครับอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับอาการมันเริ่มเป็นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณไม่รู้ตัวสักพักตอนแรกแค่ปวดคอบ่าเริ่มมาไหล่ อ่ะบางคนลงมาสะบักบางคนมาตรงกล้ามเนื้อสะบักบางคนลงมาที่แขนเห็นไหมแล้วรักษายังไงฮะไม่ดีขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็บางคนก็เลยไปฝังเข็ม ปรากฏว่าฝังเข็มแล้วอาการเจ็บกว่าเดิมเป็นไหม ฝังเข็มแล้วอาการเจ็บกว่าเดิมล่าสุดเมื่อวานก็เพิ่งปรึกษาหมอซันนะแล้วไปไปฝังทำไมเขาเจ็บกว่าเดิม ตอนแรกฮะตอนขาเข้าฮะอันนี้นี่เคสหลังนะนี่เล่าให้ฟังแต่เคสคอไม่น่าจะเกิดถ้าเคสคอเกิดผมว่าแปลกละ ตอนเข้าอ่ะเดินเข้าแล้วตอนออกคือนั่งออกมา อ่า รู้นะฮะอันนี้รู้ไว้ก่อนเลยนะถ้าวันนี้คุณเป็นปวดคอบ่าไหล่กลับมาที่คุณเป็นโรคอะไรถ้าคุณจะเลือกใช้การฝังเข็มถ้าเป็นลักษณะของกล้ามเนื้ออักเสบการฝังเข็มแบบ dry needling ช่วยได้ผมบอกเลยช่วยได้ดีโอเค work แต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นลักษณะของทับเส้นอันนี้ผมบอกเลยว่ามันจะช่วยได้ไม่ได้เยอะมากเพราะมันแก้ไม่ถึงตรงหนึ่งไขสันหลังคุณต้องฝังเข็มแบบที่หมอซันรักษาคนไข้ เคลียร์เนาะ อันนี้เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะอันนี้ตอบประเด็นนี้ก่อน วันนี้ผมจะแก้ทีละข้อ คำถามอยากรู้ไหมนอกเหนือจากปวดคอบ่าไหล่ที่เป็นกล้ามเนื้อแล้วมันมีโรคอะไรบ้าง อ่ะเมื่อกี้ผมพูดเฉลยไปแล้วนึงละเคสนี้พอสุดท้ายฮะคุณฝรั่งไป เอ็ม อาร์ ไอ ที่แบบก้มลำบากเงยลำบากเขาเป็นและคอตึงมาก ไป เอ็ม อาร์ ไอ ปรากฏว่าเจอลักษณะของหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทนี่ฮะ ไม่ทุกคนดูจะได้มีกำลังใจแน่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชึบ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  นี่ฮะ มาจากเยอรมัน
โอเค
The sun first time ten
เห็นไหม
days ago, five months
นะ
neck area.
ปวดคอมาห้าเดือน
I don't know when more relax
เขามาอยู่นี่ขอโทษ
thank you does.
แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
โอเคค่ะ
For first time, after five months of pain in my neck area, I got three treatments here at Doctor Sun, and now I feel much better, relaxed. Yeah.
ขอหัวใจรัวๆหน่อยฮะเห็นไหมเคสนี้ฮะเป็นลักษณะของกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า myofascial pain การรักษากลุ่ม myofascial pain การรักษาเรื้อรังจะไม่เหมือนกับคนที่มีปัญหาเรื่องของอะไรครับไม่เหมือนคนที่มีปัญหาเรื่องของอะไรครับปวดกล้ามเนื้อธรรมดาปวดกล้ามเนื้อธรรมดาโอเคคุณทำอะไรก็ทำไปเถอะอยากจะไปกายภาพไปนวดกินยาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแต่ในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังสิ่งที่เกิดขึ้นครับมันจะเกิดสิ่งนี้ฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะเห็นเนาะเห็นไหมคุณเห็นจุดๆก้อนๆนี้ไหมต้องขอประทานอภัยนะมันต่อ iPad ไม่ได้เห็นไหมกล้ามเนื้อแล้วเขาเอาสมมุติตรงนี้คือแดงๆที่คุณปวดแล้วเขาลากมาเห็นไหมว่ามันมีจุดๆนี่คือเส้นใยกล้ามเนื้อและมันเป็นก้อนพอมันเป็นก้อนอยู่ข้างในคุณจะรักษาแบบธรรมดาทั่วไปได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เคสนี้ก็จะใส่แบบกายภาพทำมาหมดแล้วไม่ได้เพราะฉะนั้นเคสนี้รักษานอกจากการที่หมอซันช่วยฝังเข็มแล้วหมอซันต้องเข้าไปฝังเข็ม dry needling ตรงนั้นคนปวดด้วยแต่ตอนแรกคนไข้บอกว่าปวดมากมันถูกไม่ได้งั้นการฝังเข็มของหมอซันคือต้องใช้จุดที่อื่น get นะใช้จุดไกลใช้จุดมือใช้จุดที่แขนในการรักษาคุณไม่ต้องตกใจนะคนที่เขาฝังเข็มเป็นจริงๆเขาคือฝังเข็มแขนฝังเข็มมือคอหายได้หลังหายได้อย่างเช่นเคสคอเนี่ยผมไม่เคยไม่ไม่นานๆจะให้นอนคว่ำนาทีส่วนใหญ่เป็นผมเป็นนอนหงายไปดูคลิปรีวิวในบ้านแดงได้เลย get เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจประเด็นต่อไปคืออะไรฮะประเด็นต่อไปคืออะไรฮะนอกจากโรคนี้ที่คุณเป็นเรื้อรังแล้วคุณต้องจัดการถ้าวันนี้คุณเป็นปีหนึ่งสองปีสามปีโรคนี้คือสิ่งที่คุณต้องคิดถึงนะอ่าคุณหมอคะสอบถามได้ไหมคะตอนแรกหนูมีอาการชาที่มือค่ะแล้วพอหายชามันปวดแขนเป็นอะไรไหมคะหายชาแล้วปวดแขนเป็นแน่ๆค่ะเพราะกระบวนการอักเสบมันยังไม่จบครับคุณกนิษฐ์ครับถ้าชาก็ไปแก้ชาก่อนแต่ไม่รู้แก้ชาที่ไหนแล้วทำไมถึงปวดแขนปวดแขนนี่เป็นกระบวนกระบวนการอักเสบของก็ดูว่าเป็นกล้ามเนื้อเอ็นหรือเป็นกระดูกนะครับคุณคณิตนะฮะอ่ะไปต่อเคลียร์เนาะอันนี้เคลียร์เนาะ
โอเคค่ะ โอเค
อ่ะมาต่อสวัสดีคุณจำนงฮะสวัสดีฮะสวัสดีคุณอันตภัสสวัสดีคุณรัตสวัสดีคุณปานีสวัสดีทุกคนฮะ
สี่ตัวแค่
แป๊บนึงทุกคนผมต้องอยู่คนเดียวนิดเดียวนะฮะปึ๊บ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 มันมันไม่ขึ้นละอ่ะขึ้นละขึ้นแล้วโอเคโอเคอ้าวมันมันเสียงมันมาอย่างนี้ อ่ะไปต่อ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรคกลุ่มนี้ จะกินยากายภาพทั่วๆไปไม่ได้ แบบคุณฝรั่งแบบคุณเยอรมันคนนี้ ถ้าคุณเข้าใจคุณไม่ต้องบินจากเยอรมันมาหาหมอซันก็ได้นะ <laughs> แต่อันนี้คือเข้าใจแล้วว่าว่าคุณภรรยารักษาที่นู่นแล้วมันไม่หายก็เลยมามาที่เมืองไทยดูนะฮะเขาบอกถ้าเราไปขึ้นมาหายก็ก็ถึงจะมาหาหมอซัน อันนี้เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะอันที่สามครับเมื่อกี้อะไรคือกล้ามเนื้อทั่วไปนะอันที่สองคือกล้ามเนื้ออักเสบผังผืดเรื้อรังนะ อันที่สามถ้าเป็นลักษณะของคนปวดมาก อย่างเคสล่าสุดที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังคุณผู้หญิง ก้มไม่ได้เงยลำบากก้มแล้วเจ็บ แล้วก็ไม่สามารถทนกับการนั่งแล้วคอตรงเฉยๆได้ ต้องอยู่ในท่านอน ซึ่งนอนบางครั้งก็ต้องอาศัยหมอนและบางทีก็เจ็บมาก ถ้าคุณเป็นแบบนี้ ขอประทานอภัยถ้าคุณเป็นแบบนี้ สิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มเติมคืออะไร ไปหาครับ ไปหาสาเหตุ ต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ ไปเอ็กซเรย์ดูว่ามีปัญหาหรือเปล่า เพราะมันจะไม่ใช่แค่กล้ามเนื้ออักเสบผังผืดเรื้อรังแค่นี้แล้ว ขึ้นหรือยัง มันจะไม่ใช่แค่กล้ามเนื้ออักเสบผังผืดเรื้อรังแค่นี้แล้วฮะ มันจะมีอะไรที่มากกว่านั้น ซึ่งถ้าเป็นคนไข้ของหมอซันส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกลักษณะของหมอนรองกระดูกคอเสื่อม ใครได้ที่รู้จักหมอนรองกระดูกคอเสื่อมบ้างฮะ ใครรู้จักหมอนรองกระดูกคอเสื่อมบ้างฮะ อ่าขึ้นแล้วดีดีใจจัง นี่ฮะที่เมื่อกี้ผมบอกเห็นนะ มันจะเป็นจุดๆแบบนี้นี่นี่นี่ การเป็นจุดๆแบบนี้เนี่ย การกินยาทั่วๆไปอาจจะเข้าไม่ถึงครับ อาจจะเอาไม่จบ อาจจะเอาไม่ได้ อาจจะเอาไม่หมด โอเคเนาะ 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 อ่ะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเคส เดี๋ยวผมมีเคสให้ดู คุณจะได้เข้าใจ อย่างล่าสุด อันนี้ไม่ใช่ล่าสุด อันนี้นานละ อันนี้เคสเก่าละ แต่ว่ามันเป็นคลาสสิก อ่ะทุกคนดูนี่ฮะ มันเป็นคลาสสิก อืม classic case นี่ฮะ เคสนี้ก็ปวดคอบ่าไหล่เรื้อรัง แล้วก็เป็นโรคที่สองนี้เมื่อกี้หมอซันบอกนี่ฮะ ปวดคอบ่าไหล่ร้าวลงสะบักเป็นมาสามปี แต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นหมอนรองกระดูกเส้นหรือเปล่า เมื่อปลายปีหกสามนี่อันนี้คือเคสที่คลาสสิกแล้วคนไข้แบบจากอเมริกานะให้หมอซันช่วยจัดยาไปให้ ผ่านมาที่หมอการวิจัยไม่บอกแม่นยำบางคนบอกเป็นออฟฟิศซินโดรมบางคนบอกเป็น myofascial pain นี่ไงที่เมื่อกี้หมอซันบอกออฟฟิศซินโดรมเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อเป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นความกว้างๆ myofascial pain เป็นลักษณะของหนักกว่าเมื่อกี้คือมีลักษณะของผังผืดที่เมื่อกี้หมอซันพูดไป ทันไม่ทัน ทันไหมฮะ ทันไหมฮะ อ่า ทันไหมฮะ นะฮะ เคยเป็นข่าวแล้วรักษาคุณหมอเนี่ยราคาเหรอครับคุณคำนง เอ๊ะคนไหนเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแคทริยานะฮะ สวัสดีฮะ อ่ะไปต่อ ทำให้ดิฉันไม่ทราบว่าตัวเป็นอะไรกันแน่ ทำไมรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายปวดนะ ไปนวดก็แล้วเห็นไหม ฝังเข็มก็แล้วนี่นะ จัดกระดูกก็แล้ว ฉีดสเตียรอยด์ก็แล้ว ทำทุกวิธีทางก็ไม่หายค่ะ วันหนึ่งหมอซันเคยพูดเรื่องของพี่ตูนบอดี้สแลมมีปัญหาเรื่องการปวดคอเป็นกระดูกคอเสื่อม แล้วไปผ่าตัด นะปรากฏว่าดูคลิปนั้นก็เฮ้ยเรียนเรียนไคสีแล้วก็กินยาจากหกเจ็ดหรือหนึ่งสามก็คุ้มค่ามากๆค่ะติดตามหมอซันตลอดคิดว่าจะไปพบคุณหมอที่บางปะกงนี่คือคลิปอันนี้คือเก่าแล้วนะเคสเก่าแล้วตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพกรีฑาแล้วนี่แหละฮะที่หมอซันจะสื่อเห็นไหมพอคุณไม่เข้าใจว่าคุณเป็นโรคอะไรไปผิดโรคเคสนี้หมอบอกว่าเป็น myofascial pain แต่จริงๆคนไข้เป็นอะไรครับหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาทผมพูดอีกครั้งพูดเหมือนเดิมพูดหลายรอบแต่ก็ขอพูดต่อไปผมถามคุณตรงนี้วันนี้คุณปวดหัวคุณกินยาแก้ปวดท้องอาการปวดหัวคุณหายไม่หายหายไหมฮะหายไหมฮะใครว่าหายพิมพ์หายมาใครว่าไม่พิมพ์ว่าไม่มาเออใครว่าหายพิมพ์หายมาใครว่าไม่พิมพ์ไม่มาเออคุณตเดียบอกว่าเอ่อยายปวดคอเลยไปฉีดยากลับมาเดินไม่ได้อุ้ยเป็นกำลังใจให้นะ <laughs> เป็นกำลังใจให้หายไวๆนะคุณทัศนียานะฮะอันนี้อันนี้ผมไม่ได้นี่นะฮะอันนี้อันนี้ผมอาจจะคอมเมนต์นะฮะอ่าเป็นอยู่ค่ะตอนนี้ทรมานมากคุณสอนบอกไปกินยาครบถูกถึงฮะคุณสอนฮะเราจะจบเคสนี้ก็กินยาครบถูกถึงไม่ฮะเห็นไหมวันนี้คุณปวดหัวคุณไปกินยาแก้ปวดท้องมันไม่มีทางหายฮะยังไงก็ไม่มีทางหายฮะใช่ยังมันผิดโรคมันผิดโรควิธีเดียวกันรักษาโรคเหมือนกันด้วยไม่ได้คนปวดกล้ามเนื้ออักเสบคุณกินยาคลายกล้ามเนื้อกินยาแก้ปวดก็จบแต่ถ้าคุณเป็นหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาทเหมือนเคสนี้ที่หมอซันจัดยาให้อยู่ที่อเมริกาแค่ปรับยาเพิ่มยาแก้ปวดเส้นประสาทตัวเดียวอาการคนไข้ดีขึ้นเลยเห็นยังเพราะฉะนั้นคุณจะกินยารักษาปวดหัวด้วยยาแก้ปวดท้องไม่ได้เข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมฮะหรือถ้ายิ่งกว่านั้นถ้าสมมติคุณเป็นไมเกรนคุณจะกินแค่พาราแล้วกะว่าหายไมเกรนเป็นไปได้ไหมฮะก็เป็นไปได้แต่น้อยมากเพราะอะไรฮะยาไม่ครบไงฮะเคลียร์ไหมฮะเคลียร์ไหมฮะรู้หรือยังฮะไม่ใช่วันนี้ผมปวดผมจั่วหัวว่าอะไรผมจั่วหัวว่าวันนี้ฮะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่จนนอนไม่หลับคนไข้ทำไงฮะไปกินยานอนหลับฮะแล้วกะว่าให้หลับครับปรากฏว่าไงฮะติดยานอนหลับครับเอาออกได้ไหมฮะไม่ได้ครับรักษาถูกทางไหมฮะก็เหมือนจะถูกฮะแต่การรักษาเรื่องนอนไม่หลับเป็นการรักษาที่ปลายเหตุครับต้นเหตุคืออะไรครับคุณปวดครับคุณเข้าใจยังว่าทำไมคุณถึงไม่หายสักที เก็ตปะเอาหนักกว่านั้นไหมฮะ อาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งเจอคนไข้คนหนึ่งครับเคสนี้ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ ตอนแรกครับคนไข้ผมเล่าให้ฟังในไลฟ์ไลฟ์หนึ่งแล้วฮะคนไข้มีเรื่องการปวดบริเวณของมือเป็นผู้บริหารไปเล่นกอล์ฟ อาการปวดตึงร้าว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 มา มาถึงคอ ปรากฏว่าเคสนี้จริงๆแล้วอ่ะ ไปไปบอกว่าเป็นเป็นลักษณะของ เอ็ม ไอ เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นแล้วไปเลยไปผ่าตัด ที่ไปผ่าตัดปรากฏว่าอาการปวดไม่ดีขึ้นอาการปวดแย่ลงจากที่ไม่เคยปวดร้าวเริ่มมีอาการปวดร้าวลงลงลงมาลงมาที่แขนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คำถามแล้วไงต่อฮะ เครียดไหมฮะผ่าตัดไม่หายเครียดฮะ นอนหลับไหมฮะไม่หลับครับ ทำไงต่อฮะเซ็งฮะ ทำไม ไม่น่าเลย ฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลย ฉันไม่น่าไปผ่าเลย โถ่เอ้ยก็เห็นบอกว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โทษตัวเองฮะ รู้สึกผิดครับ เสียใจฮะหมดไปสามแสนเก้า คำตอบที่ได้คือไม่หายครับ ผมไม่ได้บอกการผ่าตัดไม่ดีการผ่าตัดเป็นการรักษาวิธีหนึ่งแต่อาจจะมีผลอ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คุณที่บอกว่ามันต้องมีเอฟเฟกต์เวลาคุณจะคุณผ่าตัดคุณต้องคุยกับหมอผ่าตัดที่ดีว่าเฮ้ยมันต้องระมัดระวังอะไรหรือว่าต้องต้องดูแลตัวเองไงบ้าง ไม่งั้นคุณจะเห็นว่าคนไข้หลายคนที่ผ่าตัดแล้วไม่หายมาหาหมอฟันเยอะมากซึ่งจริงๆผมบอกคุณตรงนี้เลยนะผมไม่ชอบเคสที่ผ่าตัดเพราะมันเป็นเคสแก้การรักษามันไม่ตรงไปตรงมาเหมือนเคสที่ยังไม่ผ่าเคสที่ไม่ผ่าเวลาหมอฟันรักษาจะง่ายกว่าเยอะฝังเข็มไม่กี่ครั้งบางทีก็ดีขึ้นเลยแต่เคสผ่ายังไงคุณต้องฝังสิบครั้งขึ้นแน่นอน โอเคเนาะ แต่สิ่งที่หมอซันจะสื่อคือดราม่า เซ็งเบื่อปรากฏว่าไงฮะได้ยาแก้ซึมเศร้ามา คำถามฮะยาแก้ซึมเศร้ารักษาปวดคอบ่าไหล่ไหมฮะ ไม่ได้รักษา แต่เพราะปวดคอบ่าไหล่แล้วไม่หายฮะแล้วไปผ่าตัดแล้วไม่ดีขึ้นฮะคุณเลยเป็นซึมเศร้าคุณเลยต้องกินยาแก้ซึมเศร้า โอเคจริงเหรอฮะ เข้าใจยัง ว่าทำไมไม่หายสักที รักษาผิดจุดหรือเปล่าเอายามาดูโอ้โหยานอนหลับบ้าง นะยาซึมเศร้าบ้างยาคลายเครียดบ้างยาคลายกังวลบ้างอะไรเนี่ย และไหนยาแก้ปวดเส้นประสาทโอเคมีกระจึงนึง ทันไม่ทัน เคลียร์ไม่เคลียร์ เอาให้แน่ครับ เอาให้แน่ เอาให้ชัวร์ get ไม่ get ใคร get พิมพ์ get มา ผมไม่ดูอีกเคสหนึ่ง กระดูกคอเสื่อมเป็นมาหกปีเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมได้มาหกปีปวดแล้วตั้งแต่คอบ่าไหล่นะเหมือนกันเลยอาการมันจะคล้ายกันมากครับทรมานมากยกแขนเสื้อถอดเสื้อผ้าแปรงฟันไม่ได้ลำบากมากปวดมากยาที่หมอโรงพยาบาลอื่นให้กินมากายภาพมาตลอดไม่ดีขึ้นมาเจอหมอซันนะปรากฏว่าเริ่มสั่งยามากินไม่อยากเชื่อว่าดีขึ้นวันแรกคือดีใจมากยกแขนไม่ได้เลยจากยกแขนไม่ได้เลยตอนนี้ยกแขนนอนได้จากนอนไม่หลับก็เริ่มนอนหลับนี่ เห็นไหมครับเพราะอะไรครับรักษาถูกโรคครับ ขอบคุณมากครับคุณวันมาทางนี้นะอ๋อเก็ตค่ะขอบคุณมากครับไม่ค่ะไม่ค่ะ <laughs> สวัสดีครับโอเคยอดเยี่ยมมากครับ ส่วนหมอตอนนี้เป็นรองช้ำกินอะไรยาอะไรไม่หายแนะนำยาเลยค่ะ รองช้ำฝังเข็มครับเชื่อผมง่ายมากถ้าเป็นรองช้ำนะถ้าเป็นรองช้ำจริงๆนะการฝังเข็มช่วยได้ครับตอบคุณอะไรนะคุณสุริสุรินะฮะ โอเคเนาะ สั่งยาไปกดที่ไบโอได้เลยฮะนะฮะหรือกดตรงนี้เลยก็ได้ครับ เคลียร์เนาะ ขอบคุณครับคุณเอสเอบอกว่าไม่หายถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้กลับมากลับมาทุกคนกลับมาวันนี้คุณเป็นโรคอะไรกันแน่ ไม่ใช่ไปกินยานอนหลับ ไม่ใช่ไปกินยาแก้ซึมเศร้า <laughs> ไม่เอาแต่ไม่ได้บอกไม่กินไม่ได้นะแต่ถ้าสมมติคืองี้เวลามันไม่หายใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าความเศร้าไม่มีจริงเฮ้ยเอางั้นเลยเหรอมันโหดเกิน ทุกอย่างคือกลางๆครับ ทุกอย่างคือกลางๆผมสอนคีย์แพงให้เอาไหมอันนี้เป็นภาษาทางจิตวิญญาณผมขออนุญาตเสริมไปในรายนี้แล้วกัน คุณว่าตอนเนี้ยที่ฝนตก ดีหรือไม่ดีใครว่าดีพิมพ์ดีใครว่าไม่พิมพ์ไม่ ตอบมา ตอนนี้ที่ฝนตกหนักมากนะฮะ ใครว่าดีพิมพ์ดีใครว่าไม่พิมพ์ไม่ ฟังนะใครว่าดีพิมพ์ดีใครว่าไม่พิมพ์ไม่อ่ะ มีคนบอกว่าดีค่ะฝนตกหนักนะดี นายบอกว่าดีนายบอกว่าดีอ่ะฝั่งนี้แหละฮะไม่อ่ะอันนี้ดี เห็นไหม มีทั้งตอบว่าดีและตอบว่าไม่ ยกตัวอย่างนี้สมมติ สมมติว่า อ่ะผมเนาะเมื่อก่อนคุณแม่ขายขนมหวาน แล้วก็ต้องเข็นออกไปตลาด เนาะ นะฮะอ่าแล้วก็ปรากฏว่า ผมเป็นคนหนึ่งเมื่อก่อนสมัยเด็กนะผมไม่ชอบฝนเลยทำไมรู้ป่ะทุกครั้งที่ฝนตกครับจะขายของไม่ได้ ผมว่าการฝนตกเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะเห็นปะผมตีความแบบนั้นไป เก็ตเนาะ เอาใหม่ วันนี้หากคุณเอ่อเป็นชาวสวนหรือเป็นเอ่อเป็นเจ้าของสวนอะไรก็แล้วแต่แล้วมันแรงมากเลยฮะแล้วฝนไม่ตกเลย อยู่มาวันนี้โอ้โหฝนตกรื่นโอ้โหพืชพันธุ์ออกดอกดีมาก สวยงามมากน้ำไม่แรง ดีไหมดีฮะอ้าว ทำไมคุณเป็นเอ่อเจ้าของสวนบอกว่าดีหมอซันแม่ขายขนมหวานบอกว่าไม่ดี อ๋อแต่ฝนมันตกเหมือนกันนะ เห็นยังขอบคุณมากครับคุณเอที่บอกมีทั้งข้อดีข้อเสีย เห็นอะไรไหม ทุกอย่าง กลางๆมันไม่ได้ดีไม่ได้มีไม่ดี เก็ตปะ แต่ถ้าทำหมอซันตอนนี้ทุกอย่างจะมองให้มันดีหมด มันต้องมีอะไรดีๆกับเรื่องเนี้ยไม่รู้อ่ะมันต้องมีอะไรดีกับเรื่องเนี้ยแต่หลักการ concept ทางจิตเนี่ยบอกทุกอย่างมันจะเป็นกลางๆขึ้นอยู่กับเราไปให้ความหมาย ว่ามันดีหรือไม่ดี get ไม่ get get ไม่ get ทันไม่ทัน ประเด็นกลับมาตรงนี้ฮะ คุณเป็นซึมเศร้า คุณนอนไม่หลับ ไม่ดีนะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ มันดียังไง หรือมันต้องจัดการยังไง มันต้องแก้ไขยังไง กลับไปแก้ที่ปวดปวดคอบ่าไหล่คุณ กลับไปแก้ที่สาเหตุคุณ ไม่ใช่เอาแต่โทษว่ามันไม่ดีโทษว่ามันไม่แย่โทษมัน มันไม่ใช่แบบนั้น กระบวนการความคิดคุณผิดแล้ว ไม่ได้ว่านะ อันนี้ผมกำลังให้คุณตระหนักเห็นอะไรบางอย่าง ถ้าคุณทำบางอย่างแล้ว รักษาบางอย่างแล้ว เทสบางอย่างแล้วมันไม่จบ แสดงว่ามีบางอย่างที่เป็นผิดปกติ คุณต้องกลับมาตั้งหลักตั้งสติ แล้วอะไรคือสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งที่ดี คุณรู้ไหมพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกกิริยาประมาณเก้าเดือน อดข้าวอดน้ำนั่งสมาธิตลอดเวลาจนผอมแห้งแบบไม่มีอะไรเลย ท่านทำจนสุดความสามารถของท่าน ท่านมีวิริยะสุดๆ แต่พอฉันทะวิริยะจิตวิมังสาเกิดมาวิมังสาเกิดมาทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงไม่บรรลุสักที อ๋อ ทุกอย่างต้องเดินทางสายกลาง เฮ้ย มันมีบางอย่างผิดปกติ ไม่ใช่วันนี้คุณภาคเพียรมากกับการทำกายภาพเป็นเดือนเป็นปี คุณภาคเพียรมากกับการกินยาเป็นเดือนเป็นปี คุณภาคเพียรมากกับฝังเข็มแล้วเจ็บแล้วเดินไม่ได้คุณก็ยังไปอยู่นั่นแหละ คุณต้องกลับมาว่ามันเกิดอะไร ทันไหม วันนี้หัวข้อว่าอะไร วันนี้หัวข้อว่าอะไร ไม่หายสักที เข้าใจยัง ตื่นไหม ตื่นเถิด อยากให้คุณเข้าใจ อยากให้ทุกคนรู้นะครับ แล้วกลับมารักษาที่ถูกต้อง นี่ คนหายเยอะแยะ เนี่ย ผมเปิดให้ดู อ่ะ คนหายเยอะแยะ เนี่ย กระดูกคอเสื่อมหายได้ อ่ะ เป็นหนึ่งกระดูก ถ้าคุณเป็นแค่ปวดคอบ่าไหล่ไม่ยากเลย อันนี้เป็นกระดูกคอเสื่อม เห็นไหม ตัดสินใจฝังเข็มมา สิบเอ็ด ครั้งไม่ดีขึ้น นะ ที่เชียงใหม่ ตัดสินใจจากเดินทางมาหาหมอซันหายปวดจริงแล้วไปกินยาครบทุกตึง เห็นไหม สิบเอ็ด ครั้งไม่ดีขึ้นกลับมาตระหนักแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ดีขึ้น เก็ตยัง เก็ตยัง ผ่าแล้วเนี่ย เนี่ยผ่าแล้วไม่หายมันเกิดอะไรขึ้น เป็นกระดูกคอเสื่อมผ่าแล้วปวดคออะไรมาก ผ่าแล้วไม่หายทำไมเกิดอะไรขึ้น มากินยาครบถูกถึง เก็ตยัง เก็ตยัง ถูก ดูความเป็นจริงนะ หาสาเหตุของโรคและรักษาให้ตรงจุด ขอบคุณมากครับคุณนิตยา เก็ตยัง เข้าใจไหม อะไรอีกอะ เยอะแยะ เนี่ย อ่า เนี่ย เดี๋ยวนะ ขอโทษ ปิดก่อน หมอไม่ผ่าได้ไหม ผมบอกว่าได้ ไม่ ถ้า ถ้า ถ้าผมบอกได้คือได้ ถ้าผมบอกไม่ได้คือไม่ได้นะ อันนี้ผมเคลียร์กันก่อน มาผมบอก ผมบอกไม่ผ่า ไม่ได้ ไม่ได้ต้องผ่า ไม่เอาหมอจะไม่ผ่า อันนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมบอกว่าต้องผ่าคือต้องผ่า แสดงว่าเคสนี้หนักจริง คุณอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องผ่าตัด แต่อย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้โห ผมว่าเอาอยู่ได้ ถูกปะ ถ้า ถ้าคุณไม่ต้องการผ่าตัดก็ไม่ต้องผ่าจบ ไม่มี ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนแค่นั้นเลย ง่ายๆ โอเคไหมครับทุกคน โอเคเนาะ โอเคเนาะนี่อย่างนี้อ่ะเคสนี้ ไม่ผ่าได้ไหมผมบอกได้เอาอยู่ ถ้าคุณยังไม่ถึงระดับขนาดอ่อนแรงหนักจนเดินไม่ได้ เคลียร์ยัง ดังนั้นวันนี้ไม่มีอะไรฮะ ไปแล้วฮะต้องไปแล้วฮะคนไข้มาแล้วฮะปวดคอบ่าไหล่จนนอนไม่นอนไม่หลับไม่หายสักทีเพราะไม่รู้เรื่องนี้ มาดูวันนี้คุณเป็นโรคอะไร กับวันนี้ว่าคุณเป็นโรคอะไรกันแน่รักษาถูกโรครักษาตรงจุด การซึมเศร้าการดราม่าไม่ได้ช่วยคุณดีขึ้นเลย การที่ผมโทษว่าฝนตกทำให้แม่ผมขายของไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้แม่ผมดีขึ้น และไม่ได้ช่วยฝนตกไม่ฝนหยุดด้วยนะ หน้าที่คือทำยังไงที่แบบว่า เช่นเปิดในร้านได้ไหมเปิดในบ้านได้ไหมไม่ต้องไปตลาดได้ไหม เดลิเวอรี่ได้ไหมแบบส่งไปถึงบ้านเลยจะได้ไม่ต้องไปตากฝนได้ไหม คุณคุณคุณเข้าใจไหมเข้าใจกระบวนการความคิดไหม และคุณจะหาทางออกที่ถูกต้อง ทุกอย่างเป็นกลางๆ แต่ถ้าเพิ่มเติมกันในที่หมอซันบอก แปลทุกอย่างให้เป็นเรื่องดีให้หมด และมันจะดี แต่จิตวิญญาณเขาจะสอนว่าอันนี้มาจากบาชาเขาบอกว่า ทุกอย่างมันกลางๆ ผมเพิ่มฮะถ้าคุณแปลว่ามันดีมันจะดี เพราะสมองคุณมันจะหาสิ่งที่ดี เคลียร์เนาะ เคลียร์เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปบอกคนอื่นด้วย ปวดขวาตึงข้างขวาบ่าตึงข้างขวาคุณจำนงบอกกินยาก็ได้ครับถ้ายังไม่มาฝังเข็มกับหมอซันกินยาก่อนก็ได้ฮะ อ่าโชคดีที่มาฟังทันคุณละวันบอกขอบคุณมากฮะคุณละวันมาขอบคุณมากที่มาช่องนี้นะฮะนะฮะ นะใช่ในในช่องของหมอซันมีตัวอย่างคนหายเยอะมากเหมือนมีคนปูทางมาแล้วใช่ถูกต้องอันนี้ดีอันนี้ดี มันมีคนหายเยอะแล้วก็ไปทำให้มันหายดิ ไม่จะไม่หายทำอะไรไม่ได้เมื่อวานก็มีคนนึงเดี๋ยวไม่จบมาพูดบ่นเรื่องปวดแสบร้อนรักษามาทั่วประเทศไทยแล้วผมบอกว่าปวดแสบร้อนหายนะเมื่อกระปุกมันไปรักษาไปทั่วประเทศแล้วกินยากายภาพฝังเข็มเจ็บกระเดือกโอ้โหสารพัด คุณก็จะอยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่วันนี้ผมมาชวนคุณขึ้นมา หัวเราะรัวๆ หัวเราะรัวๆหัวใจรัวๆหัวเราะรัวๆแล้วก็มาหา